ก็ ครับผมสวัสดีครับ มาเจอกันอีกรอบเย็นครับวันนี้ กับสวัสดี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง อ้ายจอยพาเที่ยวนะครับ อ้ายจอยครับอ้ายจอยพาเที่ยวเป็นภาษาอีสานนะครับ ฟังแล้วก็จะเสนาะหูฮะเป็นคำลื่นหูนิดนึง <laughs> ครับผม EP นี้ก็มาเจอกัน ก็ วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ วันนี้ก็ จบงานช่วง ก่อนเที่ยงนะครับ ก่อนเที่ยงก็เข้ามาแล้วก็มาทำการติดต่อตัดต่อนะครับ ตัดต่อวิดีโอ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอเก่า ถามว่าเก่าไหมก็ ไม่เก่ามากนะครับ ไม่เก่ามากก็อยู่ประมาณเดือนตุลาคมพฤศจิกายนประมาณนี้ฮะช่วงหน้าฝนนะฮะ ก็จะเป็นการ ช่วงหน้าฝนหน้าหนาวฮะหน้าฝนหน้าหนาว ก็ได้ไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีมานะครับ แล้วก็เห็นความสวยงามแล้วก็ มีความคิด ครับมีแนวความคิด ขึ้นมาสะกิดใจนิดนึงนะฮะ เกี่ยวกับ การทำงานหรือว่าเกี่ยวกับการ ทำทัวร์นะฮะทำทัวร์เรื่องของการ ท่องเที่ยวนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวจังหวัดหนึ่งนะครับ พาลูกค้าไป แล้วก็ไปนึกใส่จังหวัดของตัวเองฮะซึ่งผม จริงๆผมก็เป็นคน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คนภาคอีสานนะ ภาคอีสาน อีสานคนโก กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผม ครับก็ได้ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีเห็นเขาล่องแพกันนะฮะ แล้วก็ไปนึกว่าเอ๊ะทำไมบ้านเรานะครับ บ้านเรา จังหวัดเราไม่มี ครับไม่มีแพ ไม่มีแพเหมือนเขา ทั้งที่ก็มีเขื่อนนะฮะมีเขื่อน แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำที่ขนาดใหญ่อยู่ก็คือเขื่อนลำปาวนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ หรือมันเป็นด้วยความสวยงามหรือมันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่มีแพท่องเที่ยวเหมือนเขาฮะ แต่ก็ถ้า คิดไปแล้วก็คือเขื่อนลำปาวเนี่ย เขาเรียกธรรมชาตินะครับธรรมชาติป่าไม้ มันน้อยนะครับ ริมสองฝั่ง เขื่อนลำปาวนะฮะ มัน มันมีแต่พื้นที่ปลูก เขาเรียกอะไรปลูกผักปลูก มันสำปะหลังปลูก ข้าว อะไรอ่ะข้าวโพดอ้อย เลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์ อะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ เป็นกระชังเลี้ยงปลานะฮะ กระชังเลี้ยงปลาของเกษตรกรนะฮะ ผู้ทำประมงแล้วก็เกษตรกรผู้ทำไร่มัน ไร่อ้อยนะฮะก็ คือ ภูมิศาสตร์ พื้นที่มันต่างกันนะฮะ มันป่าไม้ไม่มีนะครับป่าไม้ไม่มี แต่ว่าถ้า พูดในเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะ เรื่องของการท่องเที่ยวก็จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมนี่แหละ ก็สถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะนะฮะมีเยอะมี ทั้งจุดแลนด์มาร์คใหญ่ๆเลยก็คือ ฟอสซิลนะครับฟอสซิลไดโนเสาร์นะฮะ ที่อยู่อำเภออะไรสหัสขันธ์ใช่ไหม ใช่สหัสขันธ์ แล้วก็มีภูพระนะครับภูพระที่เป็น สร้างวัดบนภูเขานะฮะแล้วก็สร้างพระองค์ใหญ่นะฮะอยู่ริมเขื่อนนะฮะริมเขื่อนลำปาวถ้าเรามองขึ้นไปนี่ก็จะเป็นพระองค์สีขาวองค์ใหญ่ที่อยู่ บนภูเขาบนวัดเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีอีกที่นึงก็คือภูกุ้มข้าวนะภูกุ้มข้าวที่ก็ไม่ไกลกันมากครับก็อยู่ ใกล้ๆกัน นะฮะแล้วก็มีสถานที่อีกสถานที่หนึ่งก็เขาเรียกว่าหาดดอกเกตนะฮะ หาดดอกเกตแล้วก็ ถ้าอยู่ใกล้กับ ภูพระนะครับภูพระหรือว่า อุทยานฟอสซิลไดโนเสาร์นี่ก็จะเป็น ฝั่ง ทางนู้นก็เป็น สะพานพระเทพพระราชสุดานะครับ สะพานเป็นสะพานข้ามเขื่อนนะฮะจากฝั่ง อำเภอหนองกรุงศรี ใช่ จากฝั่งอำเภอหนองกรุงศรีบ้านผมนี่แหละ <laughs> ไปที่สะพานพระเทพสุดานะครับก็ผ่านไปจะข้ามไปอำเภอสหัสขันธ์นะฮะก็จะมีสะพานที่สวยงามแล้วก็ ไม่แน่ใจถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นสะพานที่สร้าง สะพานคอนกรีตนะฮะที่สร้างยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยมั้ง สะพานข้ามเขื่อนหรือข้ามน้ำนะฮะ น่าจะเป็นสะพานที่ยาวที่สุดด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ก็เป็นสะพานที่สวยงามช่วงเทศกาลเนี่ยคนก็จะเยอะนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปชมวิดีโอแล้วก็ผมก็จะบรรยายไปด้วยแล้วก็เรื่องนี้แหละ เรื่องของการท่องเที่ยวผมอยากจะให้ กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์บ้านผมนี่แหละ มีแหล่งท่องเที่ยวเหมือนเขาบ้างนะฮะ ไปครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุป ตอนท้ายแล้วก็อยากจะฝากหน่อย นะฮะเดี๋ยวจะมาสรุปตอนท้ายอีกรอบหนึ่งครับผมไปครับ เป็นอีกหนึ่งวันครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่ ได้มาอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ตำบลศรีสวัสดิ์ เรียกอำเภอศรีสวัสดิ์เมืองกาญ ได้ลูกค้ามาล่องแพอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เที่ยงละตอนนี้น่าจะเที่ยงแล้วมั้งใกล้เที่ยง ก็พาเพื่อนๆมาดู ความงามของล่องแพบนเขื่อน โอ้ยเนาะ อยากให้เขื่อนลำปาวบ้านข่อยมีจังซี่เบิ่งเด้ คือสิม่วนคักว่า เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านข่อยเป็นจังซี่ติ ข่อยว่าเศรษฐกิจกาฬสินธุ์สิคักอยู่นั่นแหล้ว ก็เป็นอีกมื้อนึง เป็นอีกมื้อนึงมากับ นั่นนะ รถคู่ใจ เพิ่งสิ บ่ทันแน่ใจว่าสิหายดีบ่ทันดีแต่ว่าตรวจบ่ได้เพาะเชื้อแล้วก็เลยมา หมู่บ้านครับ มาวันเสาร์มื้อนี้วันอาทิตย์กำลังสิเดินทางกลับบ้าน แต่ว่าวิวก็เจ้า สุดยอดอีหลีว่ะ วิวดีมากเลย ภูเขานะเป็นภูเขาเนาะ เนี่ยบนภูเขา สวยสวยจริงๆยอมรับเลยว่าสวย นี่ก็ทางลงแพเทพื้นเทอะไรอย่างนี้ก็มีสะพาน อันนี้ก็มีสะพานยื่นออกไปตรงนู้นก็เป็นสะพานเทียบแพนะยาวมา มานี่มานี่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 เป็นสะพานทางขึ้นเหมือนกัน หรือว่าจะขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนนี้ก็อีกสะพานหนึ่งเทียบแพเหมือนกัน อันนี้ก็ทางลงนะฮะอันนี้ก็ทางลงไป เยอะเยอะ ตรงนู้นจะมีสวนสนุกด้วยนะตรงเนี้ย จะมีสวนสนุกด้วยแต่เขาเอาลมเอาอะไรออกแล้ว สำหรับเด็กๆใช้ได้เลยฮะโอเคเลย ครับเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพ โอเคครับ แค่นี้ก่อน ลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆภูเขาเนี่ยเขื่อน ครับผม ก็พอสังเขปนะครับ ว่าความสวยงามหรือว่าพื้นที่ในการทำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีหรือสันเขื่อนนะครับ เหนือเขื่อนขึ้นมานะเขื่อนที่จังหวัดกาญจนบุรี ถ้าเป็นไปได้นะครับ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์หรือแถวบ้านเราเนาะหรือท่านผู้ที่มีอำนาจ ถ้าไม่เป็นการรบกวนหรือว่าก่อกวนกับเกษตรกรหรือว่าทางอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะทำได้นะครับ ผมว่าน่าจะดีด้วยแหละว่าชาวบ้านเรานะครับ แถวที่จังหวัดกาฬสินธุ์เราเนี่ยหนึ่งเวลาว่างงานหลังจากทำไร่ทำนาเขาก็จะได้มีอาชีพอื่นๆทำบ้างนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าเรื่องของการรับจ้างหรือมัคคุเทศก์หรือว่านักเรียนพาร์ทไทม์นะครับ นักเรียนพาร์ทไทม์ที่เขาไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ให้เขามาฝึกเรียนนะครับ มาฝึกเรียนภาษาหรือว่ามาฝึกใช้ภาษาในสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เรามีอยู่แล้ว หรือว่าสถานที่ทำแพที่ผมแนะนำนะครับ ถ้ามีก็ผมคิดว่าอย่างในวิดีโอพูดนะครับ อย่างผมพูดไว้แหละ เศรษฐกิจน่าจะดีนะครับ น่าจะดีขึ้นอนาคตลูกหลานเราก็อาจจะอยู่ดีมีสุขนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็จะได้ไม่ต้องดิ้นรนเข้ามาทำงานในเมืองหลวงเมืองใหญ่นะครับ เรียนจบมาก็สามารถอยู่ที่บ้านเกิดได้เลย อยู่ที่บ้านเราได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อนาคตก็คือพูดไปแล้วก็เห็นทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาจะสร้างรถไฟรางเบานะครับ ตอนนี้คิดว่าน่าอยู่ในช่วงของการทดสอบหรือว่าทดลองอยู่นะครับ เป็นต้นแบบอยู่ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นมันอีกหน่อยนะอีกหน่อยผมว่าถ้ากาฬสินธุ์กับขอนแก่นจับมือกันดีๆหรือว่าเรื่องของทางหลวงทางรถไฟอะไรเงี้ยนะครับ สร้างทางรถไฟจากขอนแก่น หรือจากร้อยเอ็ดหรือจากไหนก็ได้พูดไปแล้วนะเพราะเขามีสนามบินไงบ้านเราไม่มีสนามบินนะครับ ที่กาฬสินธุ์ไม่มีสนามบิน การเดินทางมันก็ไม่ไกลนะจากขอนแก่นมากาฬสินธุ์นี่ก็ ระยะทางก็ประมาณ100กว่ากิโลนะประมาณ100กิโลถึงสถานที่เที่ยวแล้ว นั่งรถไฟรางเบามาได้อนาคตนะครับผมพูดถึงอนาคต ก็มาได้สามารถมาได้อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้ามองภาพแล้วเราก็ คือผมก็อยากจะให้บ้านเกิดนะครับผมก็อยากจะกลับไปทำทัวร์หรือว่าพาคนท่องเที่ยวที่ บ้านนอกเรานะครับบ้านเกิดที่กาฬสินธุ์ที่กาฬสินธุ์เราก็ สถานที่ท่องเที่ยวมันเยอะและการเดินทางเนี่ยมันก็ยังลำบากอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าได้จับมือกับทางการรถไฟหรือว่าทางม.ขอนแก่นหรืออะไรเงี้ยนะครับ สามารถทำทางเชื่อมได้นะครับทางรถไฟรางเบาเชื่อม จากขอนแก่นมาเที่ยว ของเราเลยครับของกาฬสินธุ์เลย เพราะว่ากาฬสินธุ์เราแหล่งท่องเที่ยวเราก็พอมีอยู่แล้ว คำนวณระยะเวลาการเที่ยวก็1ทริปต่อ1วันก็น่าจะจบนะครับจบได้ ออกจากขอนแก่นมาสัก8โมงนะครับอันนี้พูดถึงการท่องเที่ยวนะ ออกจากโรงแรมที่ขอนแก่นมาสัก8โมงเช้าเดินทางมาถึงที่สถานที่ท่องเที่ยวในกาฬสินธุ์ก็ประมาณชั่วโมงนึงก็คิดเป็น9โมง9โมงครึ่งนะครับ เที่ยวแต่ละจุดของจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย มันก็ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงประมาณนี้นะแต่ละจุดนะ ผมว่าจุดตรงที่ผมกำลังพูดอยู่นี่คือ มันไม่ไกลครับไม่ไกลไม่ไกลห่างจากกันมาก ภูกุ้มข้าวเอ่ย ภูวัดภูสิงห์เอ่ยหรือว่าฟอสซิลไดโนเสาร์เอ่ย หรือจะกลับมาสะพานพระเทพสุดาก็ได้ นะครับหรือจะล่องแพไปหาดดอกเกตอะไรเงี้ยครับใช้แพยนต์ลากไปที่หาดดอกเกตไปเล่นกีฬาทางน้ำ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตามที่พูดไว้นะครับ ก็อยากจะให้ ลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงหรือว่าจะเป็นไปได้ไหมแต่เรื่องของการท่องเที่ยวก็ ผมก็จะได้นำเที่ยวอยู่แล้วนะครับเป็นอาชีพของผมนะครับ ครับก็อย่างที่พูดนะฮะ คือผมไปหลายที่หลาย เห็นหลายทางนะครับ เศรษฐกิจก็จะดีนะฮะมองคิดรวมๆเกษตรกรก็จะได้นำ ผลผลิตของตัวเองมาขาย ตามตลาดหรือว่าตามจุด ที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ทาง ทำไว้นะฮะ มันก็จะเป็นแลนด์มาร์คอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ คนในเขตภาคอีสานก็ จะได้มาเล่นน้ำกันนะฮะ นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอจบแค่นี้ก่อนมี อะไรจะติชมหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ตามที่ว่านะฮะ ครับผมสวัสดีครับ